สบายดียามแลงพี่น้อง อากาศก็
สบายดีจ้าปลาลูก
อากาศก็ค่ำไวพี่น้องเอ้ยมืดไว มืดไวค่ำไวเบิ่งก่อนนี่ สบายดีพี่น้องแม่น้อยเข้าครัวยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็บ่อยากข้าวอยากน้ำสิผัดหมี่ใส่กับผัก ผักกะหล่ำผักกาดนาผักบงรวมกันเลย สิกินผัดหมี่ไวๆ ใช่เลยซอสหอกซอสหอยต้องเลยแป้งนัวน้ำตาล บ่วงมามาเนี่ยบ่วงมามา เอามีไว้ไว้มา เฮ็ดหมี่ผัดหมี่ไว้ไว้สองห่อก็เออ อันอันยัง น้ำมันหอยมา ใส่ฝาเสร็จให้หน่อยโอ้ยเพื่อนเลย
เกลืออะไรอย่างเงี้ย
อืมบ่ใส่ได้ มีมันกับมีแหละเนี่ย เอาสิเริ่มพัดเลยเด้อพี่น้องเด้อไขฟ้ามันออกรถเออ ใส่น้ำมันลงไปก่อน เออเพื่อสิเคี่ยวไข่ให้ก่อน เพราะว่าเขาสิใส่ใส่ไข่ก่อนเลย
ไข่เป็ดในไข่แดงแล้วแต่ไข่ขาวน้อย
อืมแม่น
ไข่ไก่ในไข่แดงน้อยไข่ขาวลาย
อืม
ไข่ขาวก็
เกลือหมูหน่อยท้อง น้ำมันได้พอ
น้ำตาล
ใส่โน้ตน้ำตาลกัน ไว้แต่ก้อนใส่ไว้หน่อย เอาหมูลงเนี่ย หอมบัวต้องมาชวนใส่ พัดก่อนพี่น้องเอ้ยเห็ดกับเข่าวก่อน อืมน้อยมา
ไม่ใช่เพราะ
ใส่ น้ำมันหอยใส่แล้ว
อะไร
ใส่หลายเติบแน่โลนะ ทิดลงใส่รถบ่ต้องยามันเจ็บเออมา ไม่ ซ่ากระดอกกระเดียบ่ได้ตั้งใจ เอาน้ำมาจะให้หนึ่งน้ำ เรื่องแต่คน เออเออนั่นแหละ เนาะ อยู่กับพักก็ได้เพราะว่าเดี๋ยว เอาพักมันลงเอายังใส่นอกอยู่เด้ ไฟกระแดงหุ่นๆผ่านก้าผักกันเนาะทองเนาะ
มันแล้ว
มันแล้วแล้วมันไว้เด้อ ผัดใส่หมูใส่ไข่เด้อพี่น้องเด้อหมูกับไข่
ไข่
หมูก็หลายคนเลยเนี่ยพอได้กินแล้วเนาะ ถามพอวันเราก็สินั่นนั่นอยู่บ่ เออเราก็ต้องอยากเนาะเขาเนาะ ถามเขาด้วยท้องเลย แบ่งให้แล้วให้เรากิน ผัดก็เด้อพี่น้อง ผัดมีแล้วเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องสุขุสุคนเป็นตาแซ่บพี่น้องไอ้มามากินน้ำกันค่ะใส่คู่แน่ใส่ถุง เออใส่ นี่ผัดใส่จานไว้ แบ่งไว้ให้ประวันน้ำเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งเอาอีกรถแบ่งเอาใหม่
เอาไข่
เออพริกป่นโอ้แม่นความ มันจะเอาใหม่เก็บป่นใส่โลกกันอยากใส่ บ่อยได้มันลมผัดใส่ตาได้ ผิดเขาตาผัดไข่ได้จะน้อยหนา มันแซ่บแซ่บ แซ่บบ่ มีบ่อ่ะ อ้าว ตั้งนัดบ่อยากก่อนเนาะ ลองเถอะจะหน่อยถามแล้วเนาะ โอ้ยพริกใส่พี่น้อง โอ้ยพริกป่นใส่มันจังแซ่บ จานข่อยน้อยพวกเลย มันยากโพด ตัวใหญ่มันโลกันตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่มันมันคนคนง่าย อืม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  แล้วพูดแม่น เอาละเออ เอาไปแช่น่ะ ไปมาเว่าขวัญกูเลยเนาะ มาพี่น้องมา มีคนคอมเมนต์มาด่าข่อยเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าทั้งเฒ่าทั้งแก่ทั้งบวมเพิ่นว่าเพิ่นว่าให้ข่อย เมาค้างเมาค้างเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย คือเห็นอยู่ในคลิปแล้วข่อยพยายามเฮือนนั่นเสี่ยวสมวยเขาก็ต้อนหับเนาะทองขาเป็ดขาไก่ให้กินพี่น้อง เมา เบียร์สามแก๊สมาต่อห้านอาหารอีกเขาเลี้ยง อันน่ะเพิ่นผู้คอมเมนต์มาว่าข่อยนะว่าเพิ่นคือสิเป็นผู้งามเนาะว่าสิซะ งามนะอย่าว่าให้หมู่ขี้ไล่ก็ขี้ไล่แหล้ว เกิดมาขี้ไล่ก็ขี้ไล่เนาะทอง งามแล้วก็งามไปเจ้าผู้งามนั่นอย่าหาว่าให้หมู่เถอะเดี๋ยวมันสิบาป ทั้งเฒ่าทั้งบวมเพิ่นว่าได้ ทั้งเฮ็ดกระซึกเพิ่นว่าข่อย งามจ้า ผู้คอมเมนต์น่ะงามจ้าอันนั้นข่อยเว้าผู้คอมเมนต์ให้ข่อยเด้อพี่น้องเด้อ อยากเว้าแต่หมู่มันสิบาปสิกรรม สิไล่กับเขาก็อยู่เฮือนเขา กินข้าวเฮือนเขาเขาบ่ได้ไปขอขอข้าวเจ้ากิน บ่ได้ไปขอข้าวบ่ได้กินได้กี่ไร่ก็ อืม ทั้งกินทั้งเว้า ขอโทษขออภัยนำเวลาพี่น้อง เมื่อคืนนี่ ไปต่อหาอาหารนะท้องนอกคืนนี่เนาะ อืม พ่อ เอฟ ซี นั่งอยู่ เอฟ ซี อีกบัดนี้ก็ ที่ไหน ก็บ่ น้องนุ่งเขาเลี้ยงดนๆพ่อหน้าเธอหนึ่งพี่น้องเอ้ย เขาน่ะเนาะเบียร์เก่งเก่งคอทองแดงก็เลยยอมรับเลยป้าก็จนโอ้ยก่อยเมาจน เกือบตาย หากเบิดคืนพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าข่อยขี้ไล่ทั้งบวมทั้งแก่เพิ่นว่าโอ้ย บวมแก่เขาคือ จะแตกเข่าเงินข่อยเอง ไอ้บ่ได้ไปจะแตกเข่าเงินแล้วขี้ไล่ครับ ก็จะหมูรัดก่อนเดี๋ยวสาดหากัน เกิดมาเป็นขี้กระเดือนได้ มาทอง คนขยะขยงนะ คนหาว่าจะหมูระบาดเด้อพี่น้องเด้อ อืม ตกให้ อืม อืม อะไรอะไรอะไร ลองเรากึ่งนอน สองห้องก็หลายใจตรงเนาะ
ลองห่อพอดีกินแล้วกัน
อืม อืม อร่อยจังเลย ผักทับอ้นบ่เนาะ เพื่อนเราก็เงียบเนาะนั่นมั่งเลย
นี่
นอนแต่เว้นเนาะ
ก็ยันแหลมมันแต่เป็น
อืม เอานอนดึกนอนนึงเฮา
อะไร
นอนเบิดมื้อได้มื้อนี่บ่สนได้หยังเลย พักผ่อนพี่น้องเอ้ย นอนมันมื้ออืม แซ่บบ่ทอง เอาอีกบ้าง เอาเอกมา เรามีแต่หมูนี่เอา เอา ไปนัดน้ำ กินอะไรก็ข่อยเอกอ่ะ
มีพักมันเข้าคาบเดียวเนาะ
อืม บ่อยากบ่อยากเข้าเข้าก็ต้องมาเด้อ
สู้ๆอยู่
อืม
ตอนเพลงนะ
นุ่มน้อยข่อยบ่ได้ขายติ
บ่
เหลือคือเก่าบ่
บ่
เดี๋ยวหลักเล่มเด้อ
โดย
ได้ยังไงฮะให้บอกให้ขอให้ขอ ห้ามลักเครื่องขายได้ อยากได้ก็ต้องบอกต้องขอ จำหงเขามาอื่นเนาะ
น้องบอกไปซื้อ
เนาะ งงมา
สุดยากไปตอนนี้
อืม นั่นนะ ทายายได้มืออื่นเข่าเกินในนะมืออื่น ลากันซะครับ
ลาไปก่อนจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งฝากตั้ง
ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย